สวัสดีจ้า พบกับสุนันท์ ชาแนลอีกแล้วได้จ้ามากิน ตำเหลา กุ้งสดมาทุกคน มากินด้วยกันเลยตำเหลากุ้งสดมามา ทุกคนดูกุ้ง รดน้ำก่อนเด้อ น้ำปลาร้าของเราเองคือเก่าจ้ะนัว นี่พี่น้อง คักอีหลี มันโดนน้ำปลาร้าสีนี้เลยนะ ฉ่ำมากมันกุ้งดองเลย คักคัก กุ้งน่ะหวานมาก หวานในใจเลยกุ้งแซ่บ กุ้งตัวใหญ่สดดีมากทุกคน มีแครอท มีองุ่น ม่วงแล้วก็ ข้าวโพดสตรอเบอรี่เหมือนเดิมหน้านี้หน้าสตรอเบอรี่ใส่ได้ทุกอย่างได้ใส่ได้ตำใส่ยำได้หมด สายบัวด้วยทุกคน ถ้าตำเหลาอย่าใส่เส้นเขาถึงเรียกตำเหลา ถ้าใส่เส้นเขาไม่เรียกตำเหลา สายบัว แต่กับตำเหลาเข้ากันมากทุกคน สตรอเบอรี่ซื้อมาทีเดียวแช่ตู้เย็นไว้ ใส่ได้หลายอย่างเลย อันนี้ผักยองแปะ พริกหวาน นัวมาก น้ำปลาร้า เอาให้ดูชัดๆเลยทุกคนว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหน เนื้อฉ่ำมาก ปลาร้าสูตรของพี่สุเอง องุ่นม่วง สตรอเบอรี่ ข้าวโพด แค่นี้ก็อร่อยแล้วทุกคน มาแต่ปลาร้าอร่อย ไม่ต้องไปใส่หอมใบเลื่อยนะ ถ้าใครอยากให้มันได้รสชาติแบบว่า กึ่งกึ่งไทยๆ กึ่งกึ่งอีสาน แต่ไม่ได้เป๊ะๆทุกอย่าง มันจะได้กึ่งกึ่งเลยนะ ใส่บดไอ้ผักขึ้นช่าย ทุกคน มันจะหอมอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้สูตรพี่สุเองนะ <laughs> ช่วงเปิดร้านก็ทำแบบนี้ อร่อยมาก ซดจนลืมกินผักทุกคน ใครอยากได้ปลาร้าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อทุกคน แซ่บ องุ่นม่วงใส่ยำอร่อยดีทุกคน กุ้งตัวใหญ่มาก ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักเนาะ หอมหัวใหญ่ก็มี จะมีเสียงพายุหน่อยนะ พายุเข้าไงไม่รู้ ลมแรงแรง แซ่บคักแน่พี่น้อง กุ้งกับเนื้อบาง แซ่บเลยจ้ะ ผักจ้องแปนี่ก็แซ่บ ผักแซ่บคือเก่า ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ช่องสุนันท์ ชาแนลหน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า